เฮ้ยผู้หญิงว่ะกูไม่ค่อยอยากทำว่ะ เฮ้ยขอเด้าหน่อยลงไปขอเด้าดิ
ไปไป ไป
ขอมันเด้าดิ มึงคุยดีๆก่อนถ้ามันไม่ได้ค่อยล่างมันลง โอเคครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะวันนี้ก็อยู่ใน What's Up City อย่างเช่นเคย วันนี้ครับเขาก็บอกว่ามีระบบปล้นนะผมก็จะลองมาทำการปล้นให้ดูนะ ว่ามันจะปล้นยังไงมันเป็นเซิร์ฟคลาสสิกนะเซิร์ฟนี้ก็2 ปีที่แล้วเขาก็เล่นนะเป็นช่วง roleplay ยุคแรกๆนะ ก็มีระบบปล้นนะ วันแรกก็แจกเงินสลวยเลย แจกไป50 ล้านนะผมเหลือแค่30 ล้านนะในธนาคารยังไม่ใช้ก็มีประมาณ40 ล้านนะ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะออกปล้นนะกับ เจ้า PCX นะที่ซื้อมา1 ล้าน ได้รถมึงคันไหนวะเนี่ย นั่ง
คันนี้ไง
โอเค เดี๋ยวผมจะออกปล้นกับเพื่อนผมนะ
ใช่ป่าวะ
ชื่อเงา เอ้ยเหมือนกันแหละ รถนี้โคตรแรงเฮ้ยต้องใส่หมวกว่ะไม่งั้นเขาจะรู้ เฮ้ยเอาไอ้นี่กันดิ หยุดหยุดหยุดนี่คือการปล้น เอ๊ะไปเช็คดิมีเงินเปล่า เอามันลงรถได้เปล่า มีอะไรเปล่า มันมาดิ
โอ้ไม่มีอะไรเลย
โอ้ยจนว่ะไปร้านค้าดีกว่า มีเรื่องจริง เอ้ย นายน่าจะวางแผนร้านปล้นมาละเดี๋ยวนายนำเลย
เดี๋ยว ขอดูที่ทางก่อน
ได้กับการที่เราวางแผนมา วันนี้เราจะเอากี่ล้านกันเนี่ย ไปดูกันว่าร้านไหนจะ ปล้นเยอะ
ตามมาตามมา
แต่ไป เมเดเมเด อุ้ยอ่ะ เฮ้ย
รถแรงไม่ได้วะ
รถกูติดอยู่ในนี้กูเอาขึ้นไม่ได้แน่เลย
เออรถแรงไม่ได้เฮ้ยไหลเลย
เอ้ยแล้วกูจะเอารถกูขึ้นไงวะเนี่ย
ไหนไหน
<laughs>
ไหนวะ
นี่
อ๋อ ควันขึ้นแล้วไอ้
หา
ควันขึ้นเลย
โอ้คันนั้นต้องล้านนะเนี่ย กูเอารถขึ้นไงดีวะ
นี่เนินนั้นน่ะขึ้นได้ปะกดยกล้อเอ้ยยกล้อดิ
<laughs> อุ้ยเหี้ยรถติด
ไม่ข้างล่างเนี่ยตรงเนี้ย
ลองอ่ะ เฮ้ยได้ปะ ไป
แล้ว
นำต้องขับระวังนะ วัยรุ่น PC ไว้แล้ว โหเป็นเซิร์ฟแบบยุคคลาสสิกเลยนะเซิร์ฟนี้ สมัย2 ปีที่แล้ว ก็รอไอ้ <laughs> เฮ้ยผมจะเมาจะ
เอ้ ยแรงจัด
PC ขายไก่ย่าง
ตาย น็อกเลยเออ
น็อกเหรอ
เออ
โอ้โหถ้าน็อกก็จะตายประมาณ1 นาทีนะ
1 นาทีเออ รอก่อน แม่งเอ้ยแรงจัดไปหน่อยตูดสาย
<laughs>
ร้านไม่เฉียร้านเฉยอะไรมันดีดีจัดไปหน่อย
เออทำรถจากร้านเฉอยกันนะครับ แต่ไม่บอกบริเวณแล้วกันลอง search หาดู
อืม ร้านเขาดัง
เอาไปทางนู้นเหรอ
อืม
จอดรอก่อนเดี๋ยวลง
เฮ้ยแลมโบอ่ะ
เฮ้ย เอาแลมโบปะ หยุดนี่คือการปล้น รวยนักเหรอเฮ้ยรวยน่าจะมีเงิน ดูที่ขับได้ปะวะแลมโบ
ได้มั้ง
ได้ปะ เยลูแรงอะ
น่าจะแรงอย่างว่าออกตัวก็แรงแล้วอะ
ลองขับเราค่อยมากลับเราทิ้ง PCX เราไม่ได้หรอกลองขับกูขอลองดิ เอาร้านไหนค่อยกลับมาเอาไหม เราต้องใช้รถโจร
ร้านที่กูมาก็เอ้า
เอาหลุดต้องรัดเข็มขัดบ่วะ
ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย อุ้ยสัตว์เกือบโดน
<laughs> จะเบรก อู้แลมโบไม่เฟี้ยวเลยทิ้งไปดีกว่า
อันไหนรถกูวะเนี่ยรถกูคันไหนวะเนี่ย
ยิงให้ระเบิดดิ ยิงให้แลมโบให้ระเบิดเลยไหม เอ๊ะไปไกลๆกัน เอ๊ะใครอยากได้ก็ให้เป็นสมบัติแล้วกัน PCX ดีกว่า
นี่มาร้านนี้กูอยาก เออ
มึงเมาเลย <laughs> เอ้ยร้านนี้น่าจะปล้นได้นะ
น่าได้ลองเข้าไปข้างในดิ
เอ๊ะจอดรถหน้าร้านเลยไป เอ๊ะ
ไอ้เหี้ยรถพังเลยวะ
เอ๊ะ
พังง่ายยิบหาย
เขาบอกว่าปล้นต้องตำรวจ2พอดีเลยเอ๊ะถือปืนอันนี้เข้าไปดีกว่ากูถือลูกซองดีกว่า รอกัน
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
เดี๋ยววะ
นี่ไงนี่ไง ใช่ป่าวะ
ได้อะ วงหนึ่งแดงอะ
กูลองกดนะ
1 2 3มา
ไม่เห็นมีเลยวะ
รออ๋อ
มีอะไร
ต้องรอ400 วิป่ะ เดี๋ยวต้องเดินไปไหนวะ
อ๋อไม่ใช่อันนี้ว่ะต้องเป็น
ลูกสนุกยิงแล้วปิววะถอยไปดิ
งั้นต้องแสดงว่าต้องในเมืองแน่เลย ตรงนี้มันไกลตำรวจแน่เลยมันเลยนี่ไม่ได้
เฮ้ยยิงสนุกให้เข้าหลุมได้อยู่ ไอ้ให้กูลูกนี้กูจะลงรู้แล้ว เฮ้ยเหี้ยตกเลย เอ้ยตกว่ะ เปลืองกระสุนชิบหายเลย
ไอ้เหี้ยร่วงหมดแล้ว
ใช่เหรอ
ลองไปร้านในเมืองไง
แต่เราขอยิงลูกนี้ให้เข้าหลุมก่อน
มึงเอาแลมโบไว้ไหนวะ
อยู่ในเมืองเฮ้ยอยู่ในนี่ จะเอาแลมโบไปเหรอ
เออรถกูพังแล้วมึงให้เอารถอะไรไป
เอา PCX อะ ยิงเหรอ
ก็ PC กูพังแล้ว
มาปะมึง
ช่างไม่มี ต้องไปร้านค้าร้านค้ามีร้านที่ซ่อมปะล่ะ
เดี๋ยวกูไปรับ เฮ้ยครับมันพังง่ายจริงนะ อ๋อเราไม่ได้ใส่เกราะ ดูดิเลี้ยวโคตรยากอะ
เออ
เราไม่ได้ใส่เกราะถ่วงดิถ่วงดิ เดี๋ยวพาเต็มระบบ
พาไปร้านค้าที่เผื่อมีที่ซ่อม
เดี๋ยวร้านค้าหรือว่านี่
ร้านค้าร้านค้า
เฮ้ยลัมโบหายว่ะลัมโบหายลัมโบหาย
ไปปั๊ม เออมันเป็นรถบอสไงมันก็งี้แหละ
เอ้ยแต่รวยเนี่ยเนาะ มีลัมโบ ดูดิมีชุดซ่อมป่ะเดี๋ยวลงไปดูด้วย <laughs> วันนี้มึงดูขาอ่อนด้วย <laughs> ลมมีเยอะ มีว่าชุดซ่อม เฮ้ยซื้อโทรศัพท์ไว้ก่อนซื้อโทรศัพท์ไว้ก่อนใช้
ไม่มีว่ะ
iPhone XS ด้วย
ไม่มีว่ะ ไม่มีชุดซ่อมอ่ะ
ข้าวมันไก่ซื้อนงซื้อน้ำแหละ ซื้อบงซื้อเบียร์ด้วยดิเบียร์มันกินแล้วเมาเปล่า เฮ้ยลองกินเบียร์ดิ ซื้อยัง ลองกินเบียร์ดิว่ามันจะเมาปะ นี่ลองกินเบียร์ก่อนไปปล้น เฮ้ยกูมึนเลย ไปขับ ให้กูขับดีกว่ากูเมาละ กูเมาแล้วกูต้องขับ เอากูไม่ขับเอาขึ้นมา แล้วรถมึงเอาไง ทิ้งไว้เถอะนะ มึงเบิกเวฟไปเลยฮะ
อ๋อ ที่ทาวรถอยู่ในเมือง
เอ้ยลองขับเวฟปนเนี่ย เอาเวฟไปเวฟเดี๋ยวรถกูพัง ไป
ไปปั๊มบนอ่ะเออเดี๋ยวกูพาไปแล้ว
ไปปล้นเลยเอาเวฟนี่แหละ PC เป็นคนเขารู้หมด <laughs> เราสายบ้านนอกปล้นเว้ยเราอยู่บ้านนอกเนี่ย เราจะไปปล้นในเมืองเหรอ
เออเราต้องไปบนในเมืองนอกเมืองไม่มีให้ปล้น
เรา เป็นสายบ้านนอก เอ้ยมีกระบะซิ่งด้วยวะ
เฮ้ยไม่กี่กระบะซิ่ง
เอาปะ
ว่าเออเอาวะ
เอาปะ เราต้องปล้นเอ้ยเราเอากระบะซิ่ง
เราต้องเอารถเออ
ไป
เออเราต้องเอารถที่แบบว่า
นี่ปะวะ
นี่คันนี้
เอ้ยหยุดหยุด
เฮ้ยมันจะไปเล่นสงกรานต์เหรอ
หัวมันพงกวะเฮ้ยเอามันนะอยู่นี่คือการปล้นอันดับขั้นที่หนึ่งเราต้องปล้นรถก่อนเรายังไม่ใช่รถเราโจรกรรม ไอ้เหี้ยสรุปรถรู้เลยว่าปล้นมา แล้วปล้นไม่เนียนเลยนะ
เอาให้โดนดิเอายิงให้โดนเร็วๆไอ้เหี้ยเอ้ยมึงจะไปไกลอะ
กระสุนกูหมด
กูก็หมดแล้วเนี่ย
มึงขับไปด้านหน้าดิ เฮ้ย
โอ้โห ไอเด็กเหี้ย
เฮ้ยไปรีบตามรีบตาม
แม่ง มันชนกูเด็กเหี้ย
รีบตามดิ
เร็ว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 
กูเหลือ16 นัดเอ้ย
เฮ้ย ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
กูตาย
ไอ้เหี้ยเอ้ยกระบะซิ่งทำพิษไอ้สัส
เอ้ยกูยิงไปทำไมมันไม่ทะลุเข้ามันวะ หัวแม่งเป็นเหล็กปะวะ
เหี้ยเอ้ยอะไรเดี๋ยวไอ้กระบะซิ่งมันโหดร้ายกันตอนนั้นเร็ว ตื่นยังตื่นยัง
ตื่นแล้วตื่นแล้วไป
มามาเดี๋ยวกูพาขับไล่มันเพิ่งเลี้ยวเอง
เราเอารถโจรเราเอารถที่ปล้นมาทำวีรกรรมเราจะใช้รถเราไม่ได้
เออแล้วเรารถนี่ไป
วิบากไปเราไม่ต้องการ เฮ้ยเราลองจอดแบบดีๆกันไหม
เลี้ยว
เมื่อกี้เหมือนมันจะไปเล่นสงกรานต์เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
โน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 
<laughs> มึงอย่าเอารถตัวเอง เสียงไม่ไหวแล้วนั่นเนี่ย
ไอ้เหี้ยกระบะมาแรงหรือรถกูจะพังวะ
แล้วมึงจะบัง เวฟเกียเลย พังง่ายชิบหาย เอ้ยอันนี้กระบะแบบพ่วง
ไม่มันเอาออกได้
ตาย เป็นไงกูแม่นปะ เอาดีแม็กไป
เอาไปเอาไปเอาไป
เดี๋ยวกูเอาไปรับมึง
เออกูไปที่เก็บรถ
ลงมาไอ้สารเร็ว เอ้ยนี่แหละเราดูเหมือนคนทำงานใช่ไหมเยลโล่ดีแม็กซิ่งวะ เลือดยังแบบคาดีเลยวะ เย็ดโคก
แอมมา
กำลังมากำลังมารอกัน
เอาท้ายออกด้วยนะไอ้สัตว์
เอ๊ะออกไปอย่างนี้แหละ ตำรวจได้ไม่สงสัย มึงจะเอาออกไงวะ ได้เดี๋ยวกูมีวิธีเอาออกเดี๋ยวดิฟไปมันก็ออกเองแหละ เฮ้ยไอ้นั่นมันแอคว่ะเอามันดิ มึงลงไปทืบมันได้ปะ ทื
ได้เอาดิ
บโชว์กูหน่อยกูดูการปล้นมึงไหวปะ
ยังไงวะฮะ
เฮ้ยมันเอาว่ะมันเอาว่ะ เฮ้ย
อ๋อมาเดียวน็อกอ๋อยัง
ถอยไปดิ ไป
จำไว้พวกกูไม่ได้เล่น
กูมาเป็นโจรแม่ฮ่าฮ่า ไปมึงมาร้านปล้นแล้วใช่ปะ
เออตามที่ mark เลย
เออไป เราไปเจอกัน
ที่ปืนก็ไม่มีครับ
<laughs> ต้องซื้อกันนะ มึงยังต้องจะซื้ออาวุธเปล่าสงครามอ่ะ
บอกเอ้ยเนี่ยมันมีร้านปืนอยู่ใกล้ๆอ่ะถอยหลังไปดิ
เดี๋ยววะ เอ้ยไปซื้อในเมืองเลย กูอยากเข้าเมืองละ
มันไม่ทันไอ้ยงานตรงที่กูมาก็ได้ ใกล้ๆกับที่ปล้นพอดีเลย
ไอ้เหี้ยกระบะหรือเตาเนี่ย เดี๋ยวกูต้องเอาท้ายออกละ มึงดูวิธีเอาท้ายออกกูนะ
โอ้ก็บ้าวิ่งร้อยเดียวอะไรเนี่ย โคตรเก่าเลย
<laughs> ไม่ถึงเลย ออกยัง
เอาแล้ว หลุดแล้ว
วิ่ง แม่งหนักรถมึงจะไปเล่นสงกรานต์เนาะ
เฮ้ยแล้วข้างหน้าแลมโบอ่ะ
เฮ้ยมึง โจรมันต้องสายกระบะซิ่ง ขับแลมโบมันรวยไป มันไม่ทรงโจร อันเนี้ยทรงโจรแต่ปล้นจริงเว้ย อันนั้น
เย่เย่
แลมโบ
โอ้สัส
รถแพงไอ้สัตว์ เอาเขาข้างทางไปเลยมึง ดูดิมันไล่เราทันเปล่ามันไล่เราทันมันก็นั่นแหละ จะเอาเรื่อง
เย่เย่เย่เบรกเบรกเอเลสอ่ะ
เดี๋ยวกูรอเอามันดิ เฮ้ยผู้หญิงว่ะกูไม่ค่อยอยากทำว่ะ เฮ้ยขอเด้าหน่อยลงไปขอเด้าดิ
ไปไป ไป
ขอมันเด้าดิ มึงคุยดีๆก่อนถ้ามันไม่ได้ค่อยล่างมันลงขอเด้าได้ป่ะ
เธอขอสักทีดิอ๋อไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันเหมือนจะไม่ให้เนี่ย มันจะให้ปะ เฮ้ยขอมันอีกทีนึงขอมันอีกทีนึง ขอมันเด้าดิ
เฮ้ยเธอขอหน่อยฮัลโหล ขอดาวหน่อย
เฮ้ยมันให้เดาด้วย
เฮ้ยไม่ลงอ่ะ
เฮ้ยมันบอกว่าวิ่งไปในพุ่มนู้นมันให้มึงไปเอาในพุ่มนู้นไปไป
อ๋อไอ้เหี้ย อ๋ออ๋อ
ตามไปตามไป มันให้มึงไปเอาในพุ่มไหนเห็นไหม มึงกดเลยมึงกดเลย มึงกดมันเลยในป่านะในป่านะขึ้นไปอีกให้มันขึ้นไปอีกตรงนี้คนเห็นไปเจอไปเจอไป เอ้ย เตะเข้าไปในพุ่มนี่ มึงไปฆ่าข่มขืน เดี๋ยวกูขอทีนึงแล้วกัน ไอ้ถอดอันนี้ไงวะ
ตัวเคมั้งอ่าตัวอะไรวะ
เดี๋ยวกูถอดเกงละ มึงเอารถมาบังให้กูหน่อยเดี๋ยวคนเห็น ไอ้มึงบังฝั่งนู้นเดี๋ยวกูจะขอสักแป๊บกูถอดเกงละ บังไว้บังไว้ โอ้ยได้อยู่ บังไว้บังไว้บังไว้ กูกำลังจะเสร็จ โอ้ ออริชิส ไปเฮีย กลับใส่กางเกงแป๊บ ของไม่ค่อยดีป่ะ
ของเน่า
มาโล่งเลย นี่กูโล่งละเดี๋ยวกูหาเงินก่อนดีกว่าเราเป็นโจรเว้ย เราเกิดมาเพื่อเป็นโจร ไป ตรงนี้เหรอ
ไม่รู้ว่ามันขึ้นรูปเงินนะเดี๋ยวลองดู
ลองเข้าไปดิ
ได้ป่าวะ มันต้องมีวงให้เราอะนี่ไงวง
มา รอกัน
นี่ไง อ๋อขายทอง
โอ้ไม่มีว่ะนี่
เฮ้ยอยู่ข้างในอยู่ข้างในต้องลงอีก ยาฮูนี่ไงวงแดงยาฮู
เดี๋ยวกูอัดช็อกกันใส่ตำรวจเดี๋ยว 1 2 3
ไม่เห็นได้เลยกดอีแล้วไม่ได้เลยวะไม่มีเวลาวีขึ้นอ่ะ
เอ๊ะตำรวจไม่อยู่ปะวะ
ก็ตำรวจสามนะ
เอ้ย เฮ้ยหลุดวะหลุด
เอ๊ะ เอ๊ะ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 
โดนอะไรวะ
ไอ้เหี้ยมึงเอาปืนช็อตมา
ฮะกูยิงลูกซอง
เออมันเป็นลูกซองช็อตมันเป็นลูกซองอันนี้เว้ย ลูกซองอะไรวะลูกปืนยางอะ
ไม่ออกว่ะ มึงส่องรูที่กูยิงข้างในดิตันปะ เอ้ยรูที่กูยิงไปมันตันปะ ไปตรงนี้เอ้ยต้องปล้นร้านค้าด้วยเหรอไปปล้นร้านค้าด้วย
เออลอง
เราจะต้องปล้นร้านค้าไป เฮ้ยไอ้เหี้ย
เอ้า คือ
เอื้อ
ไอ้ยืนใกล้กูจัด
ต่อหัวไม่มี
<laughs>
ไปเบิกมาไปคันเดียวพอละไอ้เหี้ย ไปหลายคันเปลืองเนี่ย ไปปล้น เอ้ยข้างหน้าแลมโบมันนะ แลมโบเยอะเหมือนกันเนี่ย เอ้ากูหลุดอีกแล้วก็ไม่เหี้ยเด้อกู
เอ้า มึงเหี้ยเลยเนี่ยอะไร
สัตว์เอ้ย
เติมน้ำมันก่อนเอ้า
เอา
มึงลงชาคุยแหละ
<laughs> กูโดนอะ ตัวกูเป็นลมชักเหรอวะเนี่ย โอ้
ฮะ
<laughs> กูนั่งรถมึงไม่ได้ละ <laughs> มึงก็เพกเลยสัตว์กูอีกทีนึง
เหี้ยอะไรเนี่ยสัส
กูไม่นั่งแล้วรถไอ้เหี้ย ไป
ไปลองอ่ะ
กูมันไม่อยาก
หรือมันต้องใส่หมวกก่อนวะมันถึงจะหาย
อาจจะนะ ไปเติมน้ำมัน น้ำมันไม่มีเลยไง
เออเดี๋ยว
เอ้า กูมันลูกซองไฟฟ้า
ลูกซองไฟฟ้ามันก็เหมือน
ลองไหมลองไหมเดี๋ยวลองถล่มปั๊มดิ
ปืนไอ้นี่ เดี๋ยวมันจะโทรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูซ่อมอยู่ไอ้สัส
เอ้ยมันยังยิง น้ำมันไม่ระเบิดเลย
ระเบิด
ยัง
นี่ไงไอ้ที่เอ้าชิบหายแล้วเดี๋ยวมันไหลไอ้สัส
พังกันเดียวเอง
เอาแม่งระเบิดเรื่อยๆแล้วเอาแม่งบั๊กเอาไอ้เหี้ย แม่งระเบิดเรื่อยๆเลยแม่งบั๊กไอ้เหี้ย
ไม่ต้องเติมน้ำมันเหี้ย เยสใส่ไว้ SS ได้ปะ ทำไมมัน กระเด้งเข้าตูดกูวะ เยสแล้ว เอ็นแม็กได้ มาเลยกูยิงมัว <laughs> ติด
มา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  กูกดแล้วนะ
เอายัง 1 2 3ได้ละมา
เอ้าทำไมกูไม่ได้วะ
มันให้ทีละคนแน่เลยเดี๋ยวกูรออยู่นี่
แม่กูช่วยได้ไง
มึงของมึงขึ้นไปแล้วใช่400 วิกี่นาทีวะ
3 นาที
ดักตำรวจจะมาวะ ดูดิมันจะได้กี่บาทวะปน ไอ้เหี้ยกูนั่งจนเปื่อยตะเตื่อยก็ยังไม่มาไอ้สัตว์9 วิรอได้เงินละ แต่โค้กอะไรเนี่ยต้องเข้าละกูว่า พวกโค้กเฮ้ยได้แสนป่ะ
ใช่เหรอ
ได้แบบ
ได้แล้วฮะ
ได้ละได้ประมาณ 116,000 โอ้ไม่คุ้มเลย ปนได้ก็ประมาณนี้
ก็คุ้มอยู่นะ
เฮ้ยไปใกล้ๆดิกูอยากลองยิงดูดิกูจะแบบตายแล้วไปไหน คนไฟบิน
ที่มึงบอกตายแล้วไปไหน รู้ยังอะตายแล้วไปไหน
เวลละ
ไอ้เหี้ยรถกูพังงี้ไอ้สัส
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกัน ก็ผลก็ประมาณนี้นะตำรวจไม่มาน่าจะหลับไปหมดละ เพราะว่าก็เล่นกันดึกนะ ก็เดี๋ยวไว้เจอกัน part หน้าแล้วกัน part นี้ก็ มาปล้นให้ดูเฉยก็ได้ประมาณ 110,000นะก็ไม่มีอะไรนะมาปล้น รอจนเปื่อย โอเคไว้เจอกัน EP หน้าครับ บ๊ายบาย
Como se llama?